และแล้วคลาสสิกแอดมินในตำนานก็ได้กลับมาปรากฏกายอีกครั้ง Bitelsa กับสุดยอด Piggybank ที่ไม่ควรพลาด ใน rate การจ่ายที่หนักสะใจ พร้อมกลยุทธ์ทางการตลาดแนวใหม่ ฟังรายละเอียดได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ที่ Channel Piggy Things ของหมูหมู วันนี้คือวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ ผมมีโปรเจกต์สร้างกำไรคุณภาพสาย HYIP จะมาฝากกันเพื่อนอีกครั้งในวันนี้นะครับ หลังจากที่เว้นช่วงไปสักพักครับ โอกาสต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับ โดยช่วงนี้ในสถานการณ์การลงทุนใน HYIP ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มันก็ฟื้นขึ้นมาจากช่วงกลางปี ก็ทำให้มีโปรเจกต์คุณภาพหลายตัวเนี่ยที่เป็นโอกาสสร้างกำไรนะครับ กลับมาให้ได้ลองเล่นกันอยู่นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็จับตามองตลาดอยู่ตลอดนะครับ งั้นรอบนี้โอกาสมันก็มาอีกครั้งนะครับ ในโปรเจกต์ที่มีนามว่า Bitelsa ครับ โดยเพื่อนหลายคนเนี่ยก็รอเว็บไซต์ HYIP ตัวใหม่จากผมอยู่นะครับ มาทวงถามอยู่เรื่อยนะครับ ว่ามีตัวไหนจ่ายหนักสะใจ แล้วจังหวะเวลาสวยๆ สร้างกำไรได้ดีบ้างนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลงรายละเอียดนะครับว่าเพราะอะไรผมถึงสนใจ Bitelsa ตัวนี้ แล้วรายละเอียดการจ่ายต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โดยโปรเจกต์นี้นะครับเขาเป็นโปรเจกต์แนว Piggy Bank ครับ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็ชื่นชอบกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะสร้างกำไรได้เรื่อยๆ แล้วก็ยังสามารถถอนเงินต้นเนี่ยก่อนกำหนดได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอจนครบเทอม ก็จะตอบโจทย์เพื่อนๆที่ต้องการลงทุนระยะสั้นหรือระยะกลางก็ได้นะครับ ใครอยากได้กำไรยาวๆ ก็สามารถทิ้งเงินต้นไว้ยาวๆ แล้วก็รับผลตอบแทนไปครับ ส่วนแอดมินเบื้องหลังของโปรเจกต์นี้เนี่ยก็บอกเลยว่าก็เป็นแอดมินคุณภาพที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับ งั้นเดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ มาดูจังหวะเวลาในการสร้างกำไรสักนิดหนึ่งครับ Bitelsa เนี่ยเขาเพิ่งเริ่มต้นออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ สาม วันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้นออกสตาร์ทกันแบบ fresh ๆนะครับ โดยมี HYIP Monitor เนี่ยมารายงานสถานะว่า Paying จ่ายดีปกตินะครับ อยู่จำนวน ห้า ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์บล็อกเกอร์เนี่ยที่มาเขียนรีวิวนะครับ อยู่เพียง สอง เจ้านะครับ โดยเจ้าแรกเนี่ยก็คือ income growth dot net ก็ถือว่าเป็นเอ่อมอนิเตอร์หน้าใหม่ในวงการ HYIP นะครับ ส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็จะเป็น einvest dot bit ซึ่งก็เป็นมอนิเตอร์สัญชาติรัสเซียนะครับ ผมมีข้อสังเกตบางอย่างจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือปกติเนี่ยแอดมินเบื้องหลังของทีมนี้นะครับ เวลาเขาจะมาทำการตลาดของเว็บไซต์ HYIP ของเขาเนี่ยเขามักจะโปรโมทแบบอลังการนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เขาออนไลน์เลย ก็จะมีนักลงทุนลุมเข้ามากันอย่างหนาแน่นมากๆนะครับ แต่ในรอบนี้เนี่ยเขาปรับกลยุทธ์พอสมควรเลยนะครับ จะเห็นว่ามอนิเตอร์เพียง ห้า ตัว แล้วก็บล็อกเกอร์ที่มาเขียนรีวิวนะครับเพียง สอง เว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็น สิบ เว็บไซต์เลยนะครับ ในรอบนี้เนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ของเขานะครับในการที่จะประหยัดงบทางด้านการตลาด จะได้ไม่ต้องไปฟุ่มเฟือยกับมอนิเตอร์หลาย ๆ ตัว ซึ่งไม่มีประสิทธิภาพนะครับ คือเขาก็แจ้งให้ผมฟังนะครับว่าในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยเขามีมอนิเตอร์อินเดีย มอนิเตอร์ปากีสถาน มอนิเตอร์รัสเซีย มอนิเตอร์แบบหลายแห่งมากนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเผาผลาญงบประมาณเขาค่อนข้างจะมากครับงั้นในรอบนี้เนี่ยเขาตัด HYIP monitor พวกนั้นเนี่ยออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่ากลยุทธ์ทางการตลาดแบบนี้นะครับ มันจะสามารถทำให้เว็บไซต์ HYIP ของเขาเนี่ย run จ่ายได้ดีขึ้นหรือไม่นะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือทางทีมแอดมินเนี่ยเขาก็มีการแง้มออกมาเล็กน้อยนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีการโปรโมทเว็บไซต์ HYIP ตัวนี้ของเขาเนี่ยออกไปยังนักลงทุนกลุ่มใหม่ด้วย ที่อยู่นอกวงการ HYIP ครับซึ่งเป็นกลุ่มนักลงทุนที่ fresh fresh นะครับเข้ามาอ่าก็น่าจะทำให้การเล่นลงทุนมีสีสันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเออผมมองแบบนี้นะครับ คือถ้าเรามีเว็บไซต์ HYIP อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะครับ และเราเล่นลงทุนกันเนี่ยเฉพาะคนที่เป็นสาย HYIP อย่างเดียวอะ่ะทุกคนก็ย่อมรู้อยู่แล้วนะครับว่าการลงทุนใน HYIP มันก็ต้องมีการถอนเงินออกก่อน หรือสักวันเขาต้องปิดเว็บไซต์หนีใช่ไหมครับ การเล่นลงทุนมันจะเป็นการช่วงชิงจังหวะกันเองอะระหว่างพวกเรานะครับ ก็ทำให้สถานการณ์การเล่นเนี่ยมันจะยากนะครับถ้าสู้เขาเปิดตลาดเนี่ยให้นักลงทุนกลุ่มใหม่เลยที่เป็นกลุ่มนอกวงการ HYIP เข้ามาร่วมเล่นผสมลงกับเราด้วยเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสทำให้การ run เว็บไซต์ HYIP เนี่ยมันสามารถ run ได้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะก็เดี๋ยวยังไงก็ลองมาติดตามดูกันนะครับสำหรับดีไซน์และการออกแบบเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับในโทนที่จะดูมืดๆหน่อยนะครับเขาจะใช้สีดำเนี่ยตัดกับสีน้ำเงินนะครับทำให้เว็บไซต์เนี่ยดูมีความขรึมพอสมควรนะครับหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังมีวิดีโอ Presentation เนี่ยเปิดตัวอยู่หน้าแรกของเว็บไซต์อย่างสวยงามด้วยนะครับเว็บไซต์หน้าตาประมาณนี้นะครับซึ่งธีมการสร้างกำไรของเขาเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับการจัดการบริหารสินทรัพย์นะครับเพื่อสร้างกำไรให้กับพอร์ตนักลงทุนของลูกค้า และในการจัดการตรงนี้เนี่ยก็มี เอ ไอ มาเป็นส่วนประกอบด้วยนะครับซึ่งตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นธีมการสร้างกำไรนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปให้ความสำคัญอะไรมากมายนะครับก็เป็นเรื่องราวสนุกๆเท่านั้นเองนะครับส่วนแอดมินที่อยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้เนี่ยก็คร่ำหวอดในวงการ HYIP มายาวนานมากนะครับเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่าแอดมินคนนี้เป็นใคร ผมก็ขอเรียกเขาว่าแอดมินที่ทุกคนก็รู้ว่าใครกันแล้วกันนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมาในเว็บไซต์ที่จ่ายผลตอบแทนโหดๆหนักๆนะครับแล้วก็ทางถนัดของเขาเนี่ยคือเว็บแนว Piggy Bank นะครับซึ่งเขาก็สามารถบริหารการจ่ายเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ บางเว็บไซต์ของเขานะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสามารถ run จ่ายได้ทะลุทะลวงมากๆนะครับก็ก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นแอดมินในตำนานอีกคนหนึ่งนะครับ ส่วนในช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ในการลงทุน HYIP เนี่ยมันไม่ค่อยสู้ดีนะครับก็มีบางเว็บไซต์ของเขาเนี่ยที่ออกมา run และ performance เนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีการเว้นช่วงไปสักพักหนึ่งคือพักเบรกนะครับแล้วผมก็พบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดของ HYIP เนี่ยมันก็เริ่มกลับตัวมาดีขึ้นแล้วนะครับแล้วทางทีมแอดมินทีมนี้ก็กลับมาอีกครั้งพร้อมกับเว็บนี้นะครับแล้วก็ทักษะในการทำตลาดแนวใหม่นะครับก็คือมีการโปรโมทไปยังกลุ่มคนที่อยู่นอกวงการ HYIP ด้วยบริหารงบการโฆษณาแบบมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมก็น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาสามารถที่จะ run เว็บไซต์ที่มีคุณภาพได้ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ลองติดตามแล้วก็เล่นลงทุนกันดูนะครับว่ารอบนี้เขาจะ run ได้ดีแค่ไหนนะครับอ่ะสำหรับผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยตัวที่นี่เขาจะเป็นแผนการจ่ายแบบ Piggy Bank ครับซึ่งเพื่อนๆสามารถถอนเงินต้นเนี่ยก่อนกำหนดได้นะครับแต่มีรายละเอียดนิดนึงต้องมาฟังกันให้ดีนะครับโดยเขาจะมีแผนอยู่สามแผนครับแผนแรกชื่อว่า Regular ครับจ่ายอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวันแผนที่สองชื่อ Premium สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวันแล้วก็แผนที่สามคือ Professional จ่ายอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็นการจ่ายแบบคืนเงินต้นเมื่อครบเทอมด้วยนะครับก็ถือว่าผลตอบแทนก็เป็น rate ที่สูงมากๆเลยนะครับคราวนี้เทอมการลงทุนมันก็ยาวไม่เท่ากันนะครับก็อยู่ที่แผนที่เราเลือกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการแบ่งแยกตามเงินลงทุนเริ่มต้นด้วยครับก็คือเงินลงทุนเริ่มต้นก็จะสูงขึ้นเมื่อแผนที่ผลตอบแทนมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะมาดูแผนแรกของเขากันนะครับเขาจ่ายให้เราเนี่ยวันละ สามเปอร์เซ็นต์ ครับในเทอมยาว สามสิบ วันซึ่งจ่ายแบบวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับก็คือแบบ Calendar Day ไม่มีการหยุดสุดสัปดาห์แต่อย่างใดนะครับโดยที่เพื่อนจะได้กำไรสุทธิเนี่ยออกมาทั้งหมดคือสามคูณสามสิบครับก็เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับงั้นในวันสุดท้ายที่ครบเทอมจะได้เงินต้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนกลับมาด้วยครับรวมแล้วเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโดยแผนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถลงทุนได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับก็เป็นแผนที่เล่นได้สำหรับทุกคนอยู่แล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คงเล่นกันในแผนนี้นั่นแหละครับอ่ะคราวนี้มาดูความเป็น Piggy Bank ของเขานิดหนึ่งนะครับ Cancel deposit after fourteen day ตรงนี้หมายความว่าเพื่อนๆสามารถถอนเงินต้นออกก่อนกำหนดได้เมื่อเวลาผ่านไปอย่างน้อย สิบสี่ วันเป็นต้นไปนะครับก่อนหน้านี้ถอนไม่ได้นะครับต้องรอ สิบสี่ วันขึ้นไปโดยที่เพื่อนสามารถถอนออกมานะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมการถอนต้นก่อนกำหนดอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรอหลังจาก ยี่สิบเอ็ด วันขึ้นไปเนี่ยค่าธรรมเนียมตรงนี้จะลดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรอจนครบเทอมก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการถอนต้นเพราะว่าเงินต้นมันจะคืนกลับมาอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่หักค่าธรรมเนียมเมื่อครบเทอมนั่นเองอ่ะคราวนี้มาดูแผนที่สองกันนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะต้องทุนหนาหน่อยนะครับโดยแผนพรีเมียมแผนนี้เนี่ยต้องลงทุนตั้งแต่เงินจำนวน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับซึ่งผมเองก็เลือกลงทุนในแผนนี้นะครับอ่ะก็จะมีข้อดีกว่าตรงที่แผนพรีเมียมเนี่ยเขาจะจ่ายให้เพิ่มขึ้นนะครับเป็นวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ ยาวนานให้เราในเทอม สี่สิบ วันนะครับดังนั้นนะครับผลตอบแทนก็คือ สี่คูณสี่สิบ ออกมาเป็น หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นกำไรสุทธิเลยนะครับ และได้เงินต้นคืนอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อครบเทอมด้วย ก็รวมเป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ลงทุนเริ่มต้น สองพัน ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีเงินก้อนใหญ่หน่อยที่สามารถรับความเสี่ยงได้มากขึ้นนะครับ แต่ในแผนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะถอนเงินต้นออกก่อนกำหนดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอ สิบสี่ วันนะครับ อ่า ใน rate ค่าธรรมเนียมจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆถอนก่อน สิบสี่ วันเนี่ย ค่าธรรมเนียมในการถอนต้นจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ถ้ารอหลังจาก สิบสี่ วันเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนแผนแรกนะครับ คืออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจาก สิบสี่ วันนะครับ ค่าธรรมเนียมการถอนต้นนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันก็จะเหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าอยู่จนครบเทอมก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมการถอนต้นนั่นเอง อ่า โดยแผนพรีเมียมกับแผน Professional เนี่ย ค่าธรรมเนียมการถอนต้นคือเหมือนกันเลยนะครับ ถอนต้นได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้แผนสุดท้ายซึ่งคือแผนสูงสุดนะครับ Professional เนี่ยจ่ายอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ในเทอมยาว ห้าสิบ วัน อ่า กำไรก็คือ ห้าคูณห้าสิบ นะครับ ออกมาเป็น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ net profit นะครับ และยังได้เงินต้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คืนกลับมาด้วย ก็รวมเป็น สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้เล่นแผนนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะบังคับลงทุนเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงเกินไปนะครับ ที่จะเอามาเล่นลงทุนในเว็บ HYIP กัน อ่า แผนสุดท้ายเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับโดยสรุปนะครับ ผมคิดว่าเราก็สามารถเลือกเล่นลงทุนได้จริงๆเนี่ยก็เพียงแค่ สอง แผนแรกเท่านั้นนะครับ ก็คือ Regular สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน กับ Premium สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ ถ้าเพื่อนมีเงินลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้นะครับ ย้ำนะครับว่าต้องรับความเสี่ยงได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่ สองพัน ดอลลาร์ขึ้นไป ก็ใส่ใน Premium ก็ได้นะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะสูงหน่อยนะครับเอ่อแล้วก็สามารถถอนเงินต้นเนี่ยได้ตั้งแต่หลังจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับ ก็ถอนต้นได้เลย ส่วนถ้าเราเล่นในแผน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ผลตอบแทนมันก็จะน้อยลงนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ แล้วก็จะถอนเงินต้นเนี่ยก็ต้องรออย่างน้อย สิบสี่ วันเป็นต้นไปนะครับ คิดว่าตรง สิบสี่ วันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าแอดมินเขารันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อ่า ถ้าเขารันจนพ้น สิบสี่ วัน เพื่อนๆก็สามารถถอนเงินต้นได้โดยเสียค่าธรรมเนียมเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ อ่า ก็ลองจัดสรรมาเล่นลงทุนกันดูนะครับ ด้วยเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้ก็แล้วกันนะครับ คราวนี้สำหรับช่องทางในการลงทุนเนี่ยก็เป็นทั้ง crypto currency แล้วก็ธนาคารออนไลน์ก็มีมากมายหลากหลายนะครับ ธนาคารออนไลน์ก็จะมี Perfect Money และ ePayCall นะครับ อ่ะ ส่วนพวก crypto currency ก็จะเป็น Bitcoin Litecoin นะครับ อ่า Tron Dogecoin Ethereum บี เอ็น บี Ripple Dashcoin แล้วก็ Stellar นะครับ ส่วน Stablecoin เนี่ยก็จะเป็น Tether ยู เอส ดี ที รองรับทั้ง ที อาร์ ซี ยี่สิบ อี อาร์ ซี ยี่สิบ แล้วก็ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ อ่า ซึ่งถ้าจะเลือกเล่นก็ไม่ต้องไปใช้ อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าเป็น chain ของ Ethereum ค่าแก๊สค่อนข้างสูงนะครับ ก็มาเลือกเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ ที่เป็นของ Tron นะครับ หรือจะเป็น บี อี พี ยี่สิบ เป็นของ Binance ก็ได้นะครับ ก็จะทำให้ค่าธรรมเนียมในการส่งเนี่ยประหยัดมากกว่าเดิม ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ สำหรับการถอนเงินขั้นต่ำของที่นี่เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ ห้า ดอลลาร์ขึ้นไปเป็นอย่างน้อยในทุกๆช่องทางนะครับ แล้วก็จะมียกเว้นนะครับ Bitcoin Ethereum แล้วก็ Tether ยู เอส ดี ที อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ ถอนขั้นต่ำจะสูงหน่อยอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับการลงทุนที่นี่เนี่ยจะเป็นแบบ float rate crypto นะครับ จะมีการแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดอลลาร์ภายในแพลตฟอร์มด้วยนะครับ เพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงของอัตราการแลกเปลี่ยนที่มีความผันผวนให้ได้ด้วยนะครับ ส่วนการจ่ายเงินตอนถอนของที่นี่นะครับ เขาจะจ่ายให้แบบ manual นะครับ จ่ายค่อนข้างไวนะครับ ได้รับภายในไม่กี่ชั่วโมง แต่ว่ารอสูงสุดเขาแจ้งว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ส่วนการถอนเงินต้นก้อนใหญ่ที่มีการ release deposit นะครับ ตรงนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ก็คือจะต้องรอเนี่ยประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับสำหรับการถอนเงินต้นก้อนใหญ่ครับ สนใจจะเข้ามาหาข้อมูลเพิ่มเติมของ Bitelsa เริ่มต้นได้ง่ายๆนะครับ ใต้วิดีโอผมก็มีลิงก์ครับ คลิกแล้วก็จะมาที่หน้าแรกนะครับ ในการสมัครเนี่ยให้มาที่ปุ่ม Account ด้านบน จะมีคำว่า Sign up ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็มากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยครับ Full name ก็เป็นชื่อนามสกุลของเรา ใช้ชื่อจริงชื่อสมมุติได้หมดนะครับ ส่วน Username เนี่ยก็ตั้งขึ้นมาขอให้ไม่ซ้ำกับใครนะครับ ก็เป็นชื่อผู้ใช้สำหรับไว้ล็อกอินนะครับ อีเมลตรงนี้ก็เอาไว้ติดต่อกับทางบริษัทนะครับ ส่วนถัดมา Password ก็คือรหัสผ่าน กรอกสองบรรทัดให้เหมือนกัน แล้วก็ติ๊กถูกไปที่บล็อกตรงนี้นะครับ I am not a robot แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Sign up สีน้ำเงิน การสมัครก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดแล้วนะครับ ก็จะมาสาธิตขั้นตอนการใช้งานแบบง่ายๆครับ ปุ่มเมนูการใช้งานเนี่ยก็จะอยู่ทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ โดยปุ่มหลักๆเนี่ยก็จะมีปุ่ม make deposit ซึ่งก็ปุ่มสำหรับฝากเงินนั่นเองนะครับ แล้วก็ withdraw ก็คือปุ่มถอนเงิน โดยปุ่มดังกล่าวก็จะมีshortcut อยู่ทางด้านนี้ด้วยนะครับ deposit คือปุ่มฝากเงิน withdraw ตรงนี้คือปุ่มถอนเงินนะครับ ก็สามารถฝากเงินถอนเงินได้อย่างง่ายๆครับ ครั้งแรกที่เข้ามาเนี่ยก็ขอให้มาตั้งค่าเลขที่กระเป๋าเพื่อใช้รับเงินตอนถอนก่อนนะครับ ให้มาตรงคำสั่ง my account ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเนี่ย พอเข้ามาเนี่ยก็มากรอกเลขที่กระเป๋า address รับเงินให้เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ Ripple นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะ paste address เนี่ยพร้อมกับ tag number ได้เลยนะครับ โดยพิมพ์ address ลงไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอนจุดบนจุดล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์ tag number เนี่ยต่อกันไปได้เลยแบบนี้นะครับ คือถ้าเราถอนเข้า exchange เนี่ย Ripple Stellar เนี่ยมันต้องใช้ tag number นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งครับส่วนการใช้ ยู เอส ดี ที ในการลงทุนเนี่ย ถ้าอยากประหยัดค่า fee นะครับ ก็ให้เลือกใช้ ยู เอส ดี ที ที่เป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ หรือ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ ก็เลือกเอาตามชอบใจนะครับ ก็สามารถถอนตรงเนี่ยเข้าไปในบัญชี Binance ได้เลยนะครับ เลขที่กระเป๋าก็ดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็น ที อาร์ ซี ยี่สิบ จะขึ้นต้นด้วยตัว T นะครับ เป็น address เดียวกันกับ Tron นะครับ หรือ ที อาร์ เอ็กซ์ แต่ถ้าเป็น บี อี พี ยี่สิบ นะครับ มันก็จะขึ้นต้นด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ ก็เป็น address เดียวกันกับที่ใช้รับ บี เอ็น บี นั่นเองนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม Save Change เพื่อเป็นการบันทึกข้อมูลครับ แล้วก็เป็นที่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าโปรเจกต์ไหนก็ตาม ถ้าผมจะมาแนะนำเนี่ย ผมเองก็ต้องส่งเงินลงทุนเข้าไปให้ดูก่อนเสมอเลยครับ แล้วนี่ก็คือยอดเงินลงทุนของผมครับจำนวน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ใส่เข้าไปแล้วนะครับ ในแผนพรีเมียมอ่ะมาดูที่หน้า My Deposit กันนิดนึงนะครับ แผนเนี่ยนะครับ แผนพรีเมียมที่ได้อยู่วันละ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในจำนวน สองพัน ดอลลาร์เนี่ย ผมจะได้รับกำไรวันละ แปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเทอม สี่สิบ วันไปเลยนะครับ หรือจนกว่าผมจะถอนเงินต้นออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะครับ โดยเขาจะขึ้นวัน expire ให้ด้วยนะครับ เนี่ยก็เหลืออีกประมาณสัก สามสิบแปด วันนะครับ กว่าเงินต้นตรงนี้จะ expire ผมก็จะได้ดอกไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าเราต้องการถอนเงินต้นออกก่อนกำหนดนะครับอ่าก็จะมีปุ่ม release deposit อยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับ จะมีเครื่องหมายสีแดงตรงนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถดึงเงินต้นออกก่อนกำหนดได้ แต่มันก็จะมีการหักค่าธรรมเนียมตามที่แจ้งไว้นะครับส่วนใครเล่นลงทุนในแผน Regular เนี่ยเพื่อนๆน่าจะต้องรอประมาณ สิบสี่ วันนะครับ ถึงจะมีปุ่ม Release Deposit ให้เราดึงเงินต้นออกนะครับ พอดีผมมาเล่นแผนพรีเมียมนะครับ ผมสามารถถอนต้นได้ตั้งแต่วันที่ สอง เป็นต้นไปเลยนะครับคราวนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจจะฝากเงินเข้ามาลงทุนก็ต้องขอแจ้งเตือนนะครับว่านี่คือเว็บไซต์ HYIP นะครับ มีโอกาสที่จะปิดเว็บไซต์เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ต้องแล้วแต่แอดมินเจ้าของเว็บไซต์เลย เพื่อนๆก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถมาเล่นลงทุนได้เลยนะครับ โดยมาที่ปุ่ม Deposit ตรงนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเลยครับ ด้านบนเนี่ยให้มากดเลือกแผนการลงทุน ส่วนด้านล่างเนี่ยก็ให้มากดเลือกช่องทางที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ล่างสุดตรงนี้ก็ให้ใส่จำนวนเงินลงทุนของเราอ่าเป็นหน่วยของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับอ่าซึ่งเขาจะมีการแปลง rate ด้วยนะครับอ่าสมมุติว่าเพื่อนๆลงทุนเหมือนผมนะครับอ่าแผน สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เป็น ยู เอส ดี ที ที อาร์ ซี ยี่สิบ อ่าจากนั้นกดคลิก Deposit ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดขึ้นมานะครับ ให้เราส่งเงินเข้าไปลงทุน โดย address ที่ให้ส่งเนี่ยก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับอ่าแล้วก็ คิว อาร์ code อยู่ทางด้านขวานะครับจำนวนที่ต้องส่งก็คือ สองพัน ยู เอส ดี ที นะครับ โดยเพื่อนเมื่อส่งเงินเข้าไปแล้วเนี่ยจะสามารถเช็คสถานะได้เลยนะครับ ตรง order status ซึ่งตอนแรกมันจะขึ้นเป็น waiting for payment ครับ พอจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นเป็น deposit created จะมี ที เอ็กซ์ ไอ ดี ขึ้นมานะครับ ก็สามารถรอดูผลได้เลยที่หน้าจอครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะมียอดเงินลงทุนปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ enjoy กับผลตอบแทนวันละ สามเปอร์เซ็นต์วันละ สี่เปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะถอนเงินต้นออกมานั่นเองนะครับอ่ะและคราวนี้เช่นเคยนะครับ ผมก็จะมารีวิวการถอนให้เพื่อนๆรับชมกันไปด้วยนะครับ มาดูกันว่าจ่ายเร็วแค่ไหนนะครับอ่าผมมี earning เข้ามาแล้วนะครับ แปดสิบ ดอลลาร์อ่ะมาถอนกันเลยนะครับ กดคลิกไปที่ปุ่ม withdraw นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการถอน จากนั้นก็ใส่จำนวนนะครับอ่าผมถอน แปดสิบ ดอลลาร์นะครับกด send request ได้เลยครับส่งคำสั่งถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีแถบสีเขียวปรากฏขึ้นทางด้านบนนะครับ จะใช้เวลาในการจ่ายนานแค่ไหน ติดตามมาดูด้วยกันสักครู่ครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผมส่งคำสั่งถอนไปเนี่ยตอนเช้านะครับ เจ็ดโมงยี่สิบห้า นาที แล้วได้รับเงินตอน เจ็ดโมงสามสิบสอง นาทีนะครับ ถือว่าจ่ายออกมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ รอเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ ก็มีอีเมลจาก Binance นะครับ เข้ามาเรียบร้อยนะครับ แปดสิบ ยู เอส ดี ที จ่ายเข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ เพื่อนๆถ้าจะเล่นลงทุนเนี่ยยังไงก็อย่าลืมนะ ใช้เงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้ส่งเข้ามาเล่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินที่มากจนเกินไปนะครับ จะได้เป็นการลงทุนที่สนุกสนานนะครับ แล้วก็สร้างกำไรกันไปได้ด้วยดีนะครับ อ่า แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Channel ผมด้วยครับ Piggy Things ของหมูหมูนะครับ แล้วผมก็ยังมีช่องทาง Telegram Channel Facebook Fanpage นะครับ ติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ วันนี้ก็ขออัปเดตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ งั้นเดี๋ยวมีรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังต่อไปในคลิปหน้านะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ